ก็เกิดปัญหา
โรคใบขาว
น้ำท่วม
หนอนกออะไรพวกนี้ครับ
น้ำขังอะไรเงี้ยครับ
เสียหายเยอะพอสมควร
การจัดแปลงของในไร่อ้อย
แหล่งข้อมูลเรามีน้อย
เกษตรกรชาวไร่ในปัจจุบันประสบปัญหาต้นทุนการผลิตอ้อยสูง การจัดการผลิตอ้อยที่ไม่ทันเวลา ขาดแคลนเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ บางพื้นที่ขาดแคลนแหล่งน้ำ น้ำต้นทุนมีไม่เพียงพอ นอกจากนี้ยังขาดความรู้ ไม่ว่าเรื่องพันธุ์อ้อย โรคและแมลง การจัดการดินและปุ๋ยที่ดี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กระทรวงอุตสาหกรรม มีการจัดทำโครงการวิจัย พัฒนาส่งเสริมในเรื่องของอ้อยและน้ำตาลทรายอยู่เสมอ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ความเป็นเลิศ และรองรับทำเกษตรสมัยใหม่ และเกษตรยุค 4.0 ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรับปรุงพันธุ์ breeding การจัดการผลิตอ้อย agronomy โรคและแมลงศัตรู plant disease and insect pest การจัดการดินและปุ๋ย soil and fertilizer management และการจัดการแหล่งน้ำ water resource management โดยผ่านศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้ง 4 ภาค ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่ 1 จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยปัจจัยที่เหมาะสม และขนาดพื้นที่ประมาณ 200 ไร่ จึงมีความเหมาะสมกับการวิจัย พัฒนา ปรับปรุงและขยายพันธุ์อ้อย เพื่อเกษตรกรชาวไร่อ้อย จะได้สามารถเลือกพันธุ์อ้อย ให้ได้ผลผลิตสูงสุด โดยมีกระบวนการและห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน และได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น เครื่อง Near Infrared Spectrometer หรือ NIR เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์คุณภาพน้ำตาลทรายและอ้อย เพื่อลดระยะเวลาในการวิเคราะห์ในอนาคต ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อย และน้ำตาลทรายภาคที่ 2 จังหวัดกำแพงเพชร ในด้านการบริหารจัดการอ้อย และเครื่องจักรกลการเกษตร ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากในยุคสมัยปัจจุบัน และงานวิจัยในโครงการสามารถตอบโจทย์ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย ได้เข้าใจในการจัดการพื้นที่เพาะปลูก พร้อมทั้งเลือกเครื่องจักรกลการเกษตรให้ถูกต้อง เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง โดยไม่ต้องลองผิดลองถูก จึงทำให้เกิดประโยชน์โดยตรงกับเกษตรกรชาวไร่อ้อย ทั้งทำให้ประหยัดต้นทุน ประหยัดเวลา และมีส่วนดีในอีกหลายด้าน อีกส่วนที่เราไม่เคยลืม คือการควบคุมคุณภาพในทุกกระบวนการ โดยมีห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน พร้อมทั้งนักวิจัยที่มีความชำนาญในทุกๆด้านเสมอมา ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่ 3 จังหวัดชลบุรี ดังภาพที่เห็น ที่นี่มีความพร้อมครบวงจร มีมาตรฐานในกระบวนการต่างๆ ที่เชื่อมโยงระหว่างอ้อยและน้ำตาลเป็นอย่างดี เหมือนกับในทุกๆศูนย์ ในส่วนของเรื่องโรคและแมลงศัตรูอ้อยนั้น ทางศูนย์ชลบุรีได้ทุ่มเทพลัง และให้น้ำหนักเข้าไปอีกหลายเท่าตัว บุคลากรทุกคนทำงานกันอย่างหนัก เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูล เรียนรู้ วิจัย ให้เกิดหนทาง วิธีการแก้ไขปัญหาให้ครอบคลุมมากที่สุด และนั่นเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้มีการจัดการ ป้องกัน และรองรับเกี่ยวกับโรคและแมลงศัตรูอ้อยที่จะเกิดขึ้นนั้น ให้เกิดผลกระทบต่อผลผลิตน้อยที่สุด ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่ 4 จังหวัดอุดรธานี จะเห็นได้ว่าลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่ในภาคอีสานนั้นเป็นดินทราย มีความแห้งแล้ง แต่เกษตรกรยังคงนิยมปลูกอ้อยเป็นจำนวนมาก ดังนั้นพันธกิจของศูนย์จึงตอบสนองปัญหาของพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ และปุ๋ย ทางศูนย์จึงต้องมีความใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ เราจึงได้จัดหาเทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถวิเคราะห์ดินและปุ๋ยได้ถึง 7 พารามิเตอร์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งได้รับความรู้ ข้อมูลที่สามารถนำไปปรับใช้กับสภาพดินในพื้นที่ของเกษตรกรเอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ยิ่งผลผลิตมากเท่าไหร่ การตรวจสอบและการสร้างคุณภาพความเป็นมาตรฐานก็เพิ่มตามมา แต่นี่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ที่จะทำให้เรามองข้ามกระบวนการใด ๆ เลย เพราะเรายึดถือคุณภาพ มาตรฐานที่เป็นเลิศ สู่ความยั่งยืน ให้กับวงการอ้อยและน้ำตาลของไทยตลอดไป โครงการวิจัยที่ดำเนินการผ่านมาแล้ว ซึ่งมีโครงการวิจัยที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กระทรวงอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น